เชื่อมรถคีบ เสร็จแล้วนะครับรอยมีรอยแตกร้าวเนาะ ผมก็ได้ดำเนินการแก้ไข เรียบร้อยนะครับ แต่มีหลายท่านเนาะที่ว่าเพิ่นถามมาว่าใช้เครื่องเชื่อมตัวใดนะครับกับลวดเชื่อมแบบใดนะครับ ลวดเชื่อมก็เป็นลวดเชื่อม L ห้าสิบห้า นะครับ สามจุดสอง มิลนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตู้เชื่อมก็เป็นของเวลโปรนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์นะครับ ใส่ไฟอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเด้อครับเด้อ ที่ ที่ว่าเชื่อมนะครับก็บ่งามปานใดหรอกครับพี่น้อง ตกมาปีนี้ก็ถือว่า ได้เชื่อมหลายนะครับได้เชื่อมหลายจุดนะครับห้อยเชื่อมก็พอทูๆไถๆไปนะครับ ตามจริงการแตกของมันก็บ่ได้แตกหลายนะครับเด้อพี่น้องบางทีมันมาอยู่ประมาณแค่นี้ นะครับ ผมก็เลยทำการเชื่อมปิดไปเลย นะครับ หลายท่านก็ถามว่าผมใส่ตู้เชื่อมยี่ห้อใดนะครับ ผมใส่ตัวนี้เลย นะครับ ของเวลโปรเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ ขนาดของมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์ ตัวนี้ผมจะเปิดไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ในการเชื่อมลวด L ขนาด สามจุดสอง นะครับ ซึ่งปีที่ผ่านมานี่ผมก็ ถือว่าเชื่อมลวด L ดีกว่าลวดธรรมดานะครับ ถ้าเป็นลวดธรรมดามันก็สิเป็นฮอยแตกหม่องเก่าของหม่องเชื่อมนะครับผ่าเครื่องหม่องเชื่อมเลย แต่สังเกตว่าถ้าเป็นลวด L มันจะบ่แตก นะครับ ซึ่ง จุดนี้ครับ จุดนี้ ตัวนี้นี่ผ่านมาอยู่ สองฤดูแล้ว นะครับ ฤดูนี้เป็นฤดูที่สองบ่มีการแตก นะครับ เพราะว่าผมเชื่อมด้วยลวด L แต่ถ้าเชื่อมด้วยลวดธรรมดาแตกนะครับ ตัวเชื่อมตัวนี้ นะครับ <coughs> อยู่กับผมมาตั้งโดนเลยนะครับเด้อ ผมซื้อวันที่ สิบสาม เดือนเก้าสองพันสิบสอง นะครับ ถือว่าทนมากนะครับ ผมแนะนำเลยการเชื่อมกันนิ่ม นะโดยเฉพาะลวด L ตัวนี้นะครับ ขนาด สามจุดสอง สามารถเชื่อมได้ไฟแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เองนะครับ จังใดก็ลองเบิ่งครับผมนะครับเลือกการเลือกใช้ตู้เชื่อมกับลวดเชื่อมนะครับ ผมก็แนะนำเลยนะครับ เวลโปรของเขาแท้แน่นอนอีดี